สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก asayhi channel ครับ วันนี้เรามา live stream นะครับ เป็นตัวอย่างเบื้องหลังการไลฟ์วันนี้มาไลฟ์ที่โรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรี เป็นไลฟ์สัมมนาของอาจารย์หมอนะครับ ซึ่งวันนี้ผมเป็นไลฟ์ง่ายๆ ตัดสลับแค่ 2 กล้องนะครับ แล้วก็มีสไลด์ขึ้น แล้วก็อาจารย์หมอก็นั่งอยู่หน้าเวที เดี๋ยวพามาดูเบื้องหลังว่าเราเซตกันยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มจากกล้องเนี่ยผมจะต้องตั้งไว้ข้างหลัง เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยระบบเนี่ยมันจะมีคนนั่งอยู่เต็มเลยนะประมาณ 50-70 คน นี่ยังเป็นทางเดินอยู่นะ ผมยังไม่แน่ใจว่าจะมีเก้าอี้มาเสริมหรือเปล่านะครับ แต่ตอนเริ่มงานจริงๆเนี่ยไม่แน่ใจว่าประตูตรงนี้อาจจะปิด ส่วนอาจารย์หมอก็จะนั่งอยู่ข้างหน้าตรงนู้นของผมเนี่ยก็จะมีกล้องกลางนะครับ เป็น GH5 บวกกับเลนส์35 100 f 2.8 สูงมากนะครับ ต้องสูงเพราะอันนี้ผมใช้Sirui SH25 มันก็จะเป็นขาตั้งกล้องที่สูงมากๆ เพื่อให้เลยหัวทุกคนนะครับ ตั้งไว้ข้างหลัง 1 ตัว กล้องเนี่ยต่อสาย DC coupler นะครับ นี่นี่นี่ลากสายเข้ามา นี่คือปลั๊กห้อยอยู่ตรงนี้นะครับ รัดด้วยเวลโครไม่ให้มันร่วง ไม่ให้มันสายมันขยับ กล้องตั้งเป็น Full HD 50 นะครับ ตั้ง frame rate ไว้แค่ 25 เท่านั้น เพราะว่าไอ้จอด้านหลังนั้นมันกระพริบนะครับ มันเป็นจอ LED ที่แบบ โอ้โห มัน sensitive มากเลย wireless ภาพนะครับ เป็นของ CineView HE นะครับ ต่อ HDMI คือต่อ HDMI จากกล้องนะครับ นี่สายอยู่นี่นะครับ ต่อเข้าไปที่ตัว wireless จากนั้นตัว wireless เนี่ยก็จะส่งสัญญาณมาที่ตัวนี้ นี่ตัวรับ เมื่อกี้ตัวส่ง ตัวรับก็จะส่งภาพเข้ามาที่ switcher วันนี้ใช้ switcher ตัวเล็กนะครับ ชื่อ DeviceWell HDS 8102 นะครับ เป็น switcher ตัวเล็กที่ใช้การกดตัดสลับกล้องแบบจิ้มเอา touch screen นะครับ แบบง่ายๆ ประหยัดพื้นที่ ส่วนกล้อง 2 อยู่หลังเสาตรงนู้นนะครับ กล้อง 2 ตรงนี้นะครับ มีน้องอ้ำเป็นคนคุมนะครับ เป็นกล้องที่ใช้กล้อง GH6 ติดกับเลนส์14 140 14 140 เนี่ยมันจะหันไปหน้าเวที ตรงนี้ที่ผมต้องเอามาใกล้ๆวางไว้ข้างๆ ตรงนี้เพราะว่าอยากให้มันใกล้ที่สุดนะครับ เพราะว่าตรงนั้นน่ะมันนั่งอยู่ข้างหน้าใช่ไหมมันมียกสูงขึ้นมานิดหน่อยแล้วอยากให้มันใกล้กว่านี้ นี่ก็ซูมสุดก็เรียกว่าค่อนข้างได้มุมที่แคบ แล้วก็ใช้ขาตั้งหัววิดีโอนะครับ หัวแผ่นน้ำมันของ Sirui นะครับ SH15 ตัวนี้ SH15 ก็จะต่ำกว่าเจ้าตัว SH25 หน่อย แต่ก็ไม่กินพื้นที่ไปมากกว่านี้แล้วนะครับ เอาเก้าอี้ออกประมาณ 2 ตัวก็ตั้งได้แล้ว GH6 นะครับไม่ได้ใช้ DC coupler ตรงนี้ผมไม่อยากลากปลั๊กอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ เพราะมันไม่มีปลั๊กแถวนี้เลย ดังนั้นตรงนี้ผมจะใช้ power bank ต่อ GH6 ส่วน Sirui HE ก็ใช้แบตเตอรี่ใหม่แค่นั้นเอง อันนี้ชาร์จแบตมาแล้วใช่ไหมแบตเตอรี่ โอเค อ่ะประมาณนั้น แล้วเราก็จะสื่อสารกันด้วยอินเตอร์คอมนะครับ Saramonic WiTalk เป็น intercom wireless ไร้สาย เป็นชุด 5 ตัวคุยกัน ก็จะมีคนสื่อสารก็คือผมด้วย แล้วก็น้องแม็กฟิลที่มอนิเตอร์เสียงอยู่ตรงนี้ แล้วก็ใส่อินเตอร์คอมอีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้แล้วก็น้องแซมที่จะใช้คุมกล้องวันนี้ ภาพ 2 กล้องมันก็จะมารวมอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไประบบเสียง เสียงเนี่ยก็จะมีเสียงของทางเวที เวทีอยู่ตรงนี้นะครับมิกเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ อันเนี้ยผมก็ ผมก็เอาสายจากมิกเซอร์นะครับ1เส้นนะครับเนี่ยลากมาปืดเปิดเปิดลากแล้วก็ต้อง wrap สายด้วยนะ เนี่ยลากสายมาลากสายมานะครับ ลากสายมา wrap สาย แล้วก็มาเข้าที่ DI box 1ตัว มาเข้าที่ DI box แล้วก็ออกที่ DI box นะครับ มาที่ Zoom H6 Zoom H6 เนี่ยผมจะต้องปรับ pad ลบไป 20 นะครับ แล้วก็volume ตอนนี้ตั้งไว้สัก 3 เพราะผมไม่รู้ว่าต้นทางเขาปล่อยมาเมื่อเท่าไหร่นะครับ จากนั้นก็ต่อ USB จาก H6 เนี่ยไปเข้าที่คอมพิวเตอร์เครื่อง stream แค่นั้นเอง ส่วนระบบภาพจาก switcher เนี่ยก็คือต่อการ์ด capture นะครับ การ์ด capture ที่ใช้ก็คือ เป็นของ Advanced Photo System 4K นะครับ เข้ามา 2 ตัวเลย ซึ่งจริงๆจาก switcher เนี่ยเข้าแค่ HDMI เส้นเดียวนะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับจะเข้าจากโน้ตบุ๊กตัวนี้ที่เปิดสไลด์อยู่ นี่โน้ตบุ๊กเปิดสไลด์ PowerPoint ก็มาเข้าที่ Advanced 2 ตัว คือการ์ด capture ที่มันแบ่งเป็น 2 HDMI เนี่ยคือเหมือนมีการ์ด capture 2 ใบรวมอยู่ใน 1 ตัว มันจะได้เซตแยก scene แยกวิดีโอ capture กันเข้าไปในคอมนะครับ ใช้สาย C to C เนี่ย C to C เข้าคอม 1 เส้นจบ แล้วเวลาจัด scene เนี่ย เราจะได้เลือกได้ว่าเราจะมีไฟล์ที่เป็น intro นะครับ อันนี้เป็น loop วิดีโอของทางโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับ ตั้งเป็น loop ไว้ มุมกล้องเนี่ยก็คือมุมนี้ซึ่งเราสามารถกดตัดสลับนะครับ กล้องแคบกล้องกว้างได้ที่ switcher ตัวนี้ เห็นไหม ก็จะเป็นแบบนี้ แคบกว้างแคบกว้างนะครับ แล้วก็เลือก scene เอา นี่เป็น intro นี่เป็น scene ของ PowerPoint เนี่ย PowerPoint อยู่นี่ เนี่ยพอกดอะไรที่ PowerPoint เดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนให้นะครับ เนี่ยเปลี่ยนให้ <laughs> เปลี่ยน ขอบคุณครับ นั่นแหละ แล้วเราก็กดส่งไป อยากสลับไปที่คนก็ตรงนี้ PowerPoint ก็ตรงนี้ สไลด์กับคุณหมอก็จะแยกไป ก็มีสไลด์กับภาพหน้าเวที สไลด์ก็กดไปนะครับ ก็แยกออกเป็น 2 scene ง่ายๆ เพราะว่า scene กล้องเนี่ยผมก็ใช้เป็น Advanced Duo 4K วิดีโอ 1 เห็นไหม ส่วน scene ที่เป็นสไลด์นะครับ scene ที่เป็นสไลด์ตรงนี้ปุ๊บ ก็เป็น video capture 2 ก็จะเป็น Advanced 4K Duo 4K เนี่ยวิดีโอ 2 ก็คือมันมี2 HDMI อ่ะกล้องกับสไลด์ ตัวเดียวจบเลยนะครับ Setting วันนี้นะครับ เราไลฟ์ไปที่ Facebook นะครับวิดีโอตั้งเป็น Full HD 60 นะครับ Output ที่ผมตั้งเนี่ย basic เหมือนที่ผมเคยสอนเลยง่ายๆเลย คือใช้ encode ของการ์ดจอก็ได้ NVENC นะครับ bitrate ผมตั้งไว้แค่ 6,500 keyframe เป็น 2 นะครับ แค่นี้เอง Record นะครับ ผมก็ใช้ HEVC ก็ได้นะครับ หรือ NVENC ก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ bitrate ก็ตั้งไว้ 15,000 record ลงคอมได้สบายอยู่แล้ว ไลฟ์ไปแค่ที่ Facebook อย่างเดียว ไหนลอง test speed เน็ตดูหน่อย speed test เนี่ยมีค่าดาวน์โหลดมาเรายังไม่ดูนะครับ เราดูอัปโหลด ดาวน์โหลดอย่างน้อยนิ่งๆ ก็ใจชื้นนิดนึงแล้วว่าเน็ตตอนนี้นิ่งๆ อันนี้เป็นเน็ต Wi-Fi ของโรงพยาบาลนะครับ แต่คิดว่าเขาน่าจะปล่อยมาให้เราแค่เครื่องเดียว ดังนั้นนิ่งๆ อย่างแรกนิ่งๆ อย่างที่2 speed 94 เมกเนี่ยเหลือเฟือนะครับ เหลือเฟือไม่ได้สูงแต่เสถียรสำคัญคือเสถียรก็พอนะครับเนี่ย94/94เนี่ยสบายใช้ได้อ่ะระบบประมาณนี้ มีเครื่องกดสไลด์ คนกดสไลด์ก็เป็นคนของทางลูกค้าคนของโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็คนนี้คนคุมระบบ นี่คนนั่งสวิตช์ ระบบง่ายๆวันนี้ประมาณนี้ที่เหลือเดี๋ยวไปดูภาพกัน
เชื่อมโยงไปกับการตรวจบางอย่างในปัจจุบันที่เราก็ทำมากขึ้น ผมว่าทุกท่านอาจจะทราบพูดทั้งในแง่ของความรู้เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดทางฝั่งด้านซ้ายเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นหลอดเลือดฝั่งที่ค่อนข้างจะ ปกติที่สุดแล้ว
ถ้าในการแพทย์เนี่ยเราจะแนะนำว่าให้เลี่ยงน้ำตาลทุกชนิดครับ เลี่ยงน้ำตาลทุกชนิด หมายความว่าการกินเครื่องดื่ม 0% นะฮะที่หวาน 0% นะครับท่านจะได้คะแนนไปมากกว่าคนที่กินเครื่องดื่มที่ใส่น้ำตาลนะคนไข้แต่ละคนเนี่ยที่ผมสัมผัสแล้วก็ได้คุยกันมานะครับโรคของไลฟ์สไตล์หรือโรคของการกินการอยู่เนี่ยนะครับมาแลกเปลี่ยนความคิดนะครับได้มาสนทนาชีวิตนะฮะแล้วก็การอายุยืนกันนะครับ
อาจารย์บอกว่าให้หลีกเลี่ยงถั่วเหลืองเป็นต้นเนี่ยนะคะทีนี้เป็นคนที่ไม่ได้ทานถั่วเหลืองโดยตรง แต่ว่าทานนมถั่วเหลืองที่ยี่ห้อดีน่าเนี่ย คือทานนมนี่ไม่ได้ เพราะว่ามันย่อยไม่ได้ แล้วก็ชอบทานด้วย <laughs> ก็เสี่ยงไหมคะขอบพระคุณค่ะ
ถ้าให้ผมพูดเนี่ยนะ ผมต้องย้อนกลับมาก่อนว่าที่เราพูดเรื่อง 16 อย่างกันไปเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าผมพยายามให้น้ำหนักกับการตรวจเลือด กับการตรวจเช็คมะเร็งหรือโรคหัวใจ
จบไลฟ์ไปเรียบร้อยนะครับ นั่งไลฟ์ไปฟังไปได้ความรู้เรื่องการกินกับคุณหมอ เขาคุยเรื่อง อาหารที่กินแล้วเสี่ยงเป็นมะเร็ง แล้วก็ อาหารที่เป็นพิษอย่างเช่นน้ำตาล ให้ระวังโรคเบาหวานด้วยนะครับ นั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือไลฟ์ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ลื่นๆ ทุกอย่างราบรื่นหมดเลย แต่ตอนนี้การสัมมนายัง run ต่อนะครับ แต่ว่าหมด part ของไลฟ์แล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วแล้วก็แบตเตอรี่ไม่มีหมดทักตัวนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็รีบเก็บของแค่นั้นเอง พอมีน้องอยู่ช่วยหลายคนมันก็จะเก็บกันไวหน่อย ใช้พื้นที่ไม่เยอะ แล้วก็แต่ละคนก็แบ่งงานแบ่งหน้าที่กันทำอย่างรวดเร็ว การสื่อสารนะครับ ใช้อินเตอร์คอมสื่อสารเนี่ยดีงามมาก มันจะทำให้รู้ว่าคนไหนจะต้องตัดไปกล้องแคบกล้องกว้างแล้วก็เวลามีคนถามเนี่ยเขาก็จะตัดกลับมาที่เนี่ยคนที่ตอบถามอยู่ แล้วก็ตัดไปที่คุณหมอตรงเวทีอย่างเงี้ย อินเตอร์คอมนี่สำคัญมากนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าชอบเนื้อหาละเอียดละเอียดรีวิวกันตรงๆ ฟังกันยาวๆแบบนี้นะครับ สามารถ support เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ของช่อง asayhi เนี่ย เป็นท่อน้ำเลี้ยงได้ด้วยการช้อปปิ้งที่ร้าน Zoom Camera นะครับสำหรับทุกคนที่ดูคอนเทนต์นี้อยู่นะครับ สามารถใช้โค้ด asayhi นะครับ เป็นโค้ดปากเปล่าแชทสดเป็นส่วนลดซื้อของที่ร้าน Zoom Camera ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Shopee Lazada หรือว่าใคร Walk in เดินไปซื้อที่หน้าร้านครับ บอกว่าขอใช้โค้ด asayhi ก็ลดนะครับ สินค้าปกติลดได้หมดนะครับ ไม่ลดก็แถมไม่ก็ส่งฟรีนะครับ จะมีแค่บางรายการที่ร้านเขาจัดโปรลดเยอะอยู่แล้วนะ เนื้อหาในช่องตั้งใจทำทุกอันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ support นะครับ
ขอให้ชัดเจนนิดนึงครับว่าถ้าท้องไม่ผูกไม่มีอาการใดๆเลยแต่อายุเกิน 45
โอเคตัวอย่างไลฟ์วันนี้จบประมาณนี้ใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามมาไล่ตอบนะครับ
ต้องสอบ หรือต้องใช้
ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ
ด้วยวิธีต่างๆ